กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดจุผู้สุคนเนาะจะเป็นพังลาวหรือจะเป็นพังไทยหรือต่างประเทศสไลด์เขากราบสบายดี โดยสไลด์กันยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องสไลด์คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย มื้อนี้สาวไร่ก็ได้เดินทางมาบ้านน้องธงอีกเทื่อนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็ได้ยินข่าวข่าวว่าไอ้สร้างเฮาก็อพยพมาอยู่บ้านน้องธงแล้วเพิ่นว่าเนาะก็มา อันต่อเติมบ้านน้องธงอีกเทื่อนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เฮาก็สิไปรับไปส้มพร้อมกับสาวไร่ได้เนาะว่าเพิ่นต่อเติมไปถึงสายแน่แล้วเพิ่นว่าเนาะขั้นตอนของเพิ่นไปเฮ็ดฮอดสายแล้วเพิ่นว่าเนาะ โดยก็สิไปรับไปส้มพร้อมสาวไร่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องโดยไปเลย
ใหญ่เฮาเนาะซึ่งเป็นเอื้อยบุญนั่นเองเนาะพี่น้อง
โดยเนาะโอเคพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เขาก็สิเข้าไปหา
อ่าเพิ่นก็ได้มากับอ่าสามีเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกัน
โดย
อยู่ในบ้านของน้องธงอยู่เลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไป
มันนี้ โดย เขาก็เข้าไปหาเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เฮามาบ้านน้องธงกับบังเอิญเจอ
หาเพิ่นเลยเนาะพี่น้อง บ้านน้องธงก็สวนสดงดงามเลยเนาะพี่น้องทางสาวนางก็บ่ได้มา
ช่องใหญ่เพิ่นเนาะก็คือสบุญเนาะ สบุญบ้านนาเพิ่นมากับ
เพิ่นเติบแล้ว
ครอบครัวเพิ่นเนาะให้พี่น้องเลยโดย
ไปซื้อน้ำมาฝากน้องๆพี่น้องมัน
โดย ซื้อน้ำมาฝากน้องธงกับพวกไอ้สร้างกับพ่อมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อันนี้ก็บ่แม่นรถบ่บุญเฮาเนาะรถเป็นเอื้อยใหญ่
โดย
อันนี้ก็บ้านน้องธงเนาะ
แก้วนี่ชมตามแล้ว
งามหลาย
โดยสำบายดีน้องธง
โดยสบายดีเด้อน้องธงเด้
โดยสำบายดี
ไปสบายดี
อ
โดย
ไปสบายดี
เบื้องเลยเนาะ
โดยตอนนี้ก็เจอช่องใหญ่เนาะสบายดีสาบุญ
ว้าโชว์โรยสบายดีพุ่น
โดยสบายดีเด้
ว้าโต
อเนาะ
สามสาวมาแต่ใช่นี่ ชื่อว่าผ่าข่อยบ่นี่
เจ้า ผักเบิดน้ำนี่แหละเอ้าหับบ่ล่ะ
ค่ะเบิดทุกคนเนาะ
โดยโดยเอาแม่เอาล่ะเอ้ยเอาให้นะ
ว่าผักสาบุญนั่นนี่อ่ะอ่ะ โดย
อืมสาวอะไร
โดยเนาะ
ไปนางเอกว่าจิต
โดย
โดย
คือไปกับพระเอก
พระเอกเพิ่นก็ไปทางหนึ่งเนาะ
โอ้
ไปคนละทางมื้อนี้
แม่นไปคนละทาง
น้องสาวรัตดาสาว สาวไรเพิ่นมาพ่อเพิ่นบังเอิญมื้อนี้เนาะ
แมน
โดย
สไลด์กับบังเอิญพ่อสบุญคือกัน
โดยโดย
แม่
โดย
อ่าตามสบายแล้วเนาะไอ้เด้อตามสบายเด้อ
ความบังเอิญเนาะวันนี้เนาะ
โดยโดยเนาะ
โดยโดยเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งทั้งพี่ก่อน
โดยเนาะตามสบายคือการเอื้อยบุญจ้ะ
ว่าบ้านน้องทุ่งก็สร้าง ใกล้สิสำเร็จแล้วเนาะ
เป็นได้น้องธง โอ้
มาตอนนั้นก็สารดาก็
วันนี้
เสื้อนี่ยังบ่ลืมเลย
ยังบ่ลืมอยู่
เลย
อ่าเนาะโอ้ แสดงว่ามากแห้งแมันบอกน้องธงบ่
เลย
โดย แต่ชุดก่อนนั่นก็ว่าว่าสิเอาของมาให้น้องธงอีกเนี่ยเนาะแต่ว่ามันผ่านมาพี่บ่ได้เมื่อเฮือน ก็โอกาสหน้าเนาะน้องธงเนาะ
เลย เลย
โดยเนาะ เอาเสือมาให้แต่รุ่นก่อนน้องธงบ่มากแห้งว่าซะ
อ๋อ
ยังใส่อยู่เพิ่นว่า
ยังใส่อยู่เนาะ
โอ้ยมาบรรณาสิเอาสีอย่างนี้มาให้น้องบาด <laughs> มีสีขาวสีดำสีเขียวสลัดเลย
มันมีสียังสไลด์สะ เอาสีเขียวเฮ้ยสีขาวมันบอกนั่น
โดย
สีเขียวสี
เด้
แมนแมน
เขียวเขาอยู่กับน้องเพิ่น
เออสีเขียวนะสีขาวกันอยู่
โดยเนาะ
โดย
น้องมักแห้งนี่นะ
อานาเขาไปเบิ่งข้างในได้บ่เนี่ย
ทางในเพิ่นกำลังตัดตากะโลเนาะ
โอ้
โดย
เขาเอากล้องเขามาส่อง
สร้างมาพี่หลายมือแล้วที่น้องธง จะมือ
เลยก็ได้อันสามสี่มื้อ
สามสี่มือเนาะ
เนาะ
โดยโอ้เดี๋ยวเอื้อยเข้าไปย่างข้างสร้างเพิ่นก็เด้อเนาะโดยเนาะ
อะไร
อันนี้แล้วเนาะ
บ่แม่น
น้องหลายอยู่ข้างในคุณ
โอ้อันนี้บ่ได้กัน
เออเจะกระจำคนผิดเนาะสนางเจ้าก็ได้
โดย
ขายคือกันเนาะ
โดยสบายดีน้องลาว
สบายดี
โดยสบายดีน้องถวยทองน้ำเด้อ
เออน้องถอยทองว่าคนนี้
โดยโดยแม่นแหละ
สาวนางก็จำผิดเนาะ
สาวนางบ่ได้มาหลนจำชื่อน้องถวยทองบ่ได้
แม่น
<laughs> โอ้น้องทางไอ้สร้างเพิ่นก็กำลัง
หน้าตาที่คล้ายกันเว้ยเนาะสนางเลยจำบ่ได้เนาะ
ตัดตากะโล
<laughs> บ่นกะเพิ่นก็มาเนาะมื้อนี้กะ
อืม แม่นแม่น มาเจอซ่องใหญ่เพิ่น
สบายดี
สวัสดี โอ้งามหลายเนาะ
งามเนาะพี่น้องเนาะ
นี่กะโหลเพิ่นกะ
ติดตากระโดมัน
งามหลายพี่น้อง
อืม
อันนี้ก็จะเป็นบ้านน้องธงเนาะทางสาวนางมาตอนนั้นก็ยังบ่ทันแล้วเนาะพี่น้อง
มันนี่มันย้อนแสงนี่พี่
โดยสบายดีไอ้สร้าง
โดยสบายดี
โอ้กำลังติดตากะโลเนาะ
โดย เพราะว่าเพิ่นเพิ่นให้เร่งเร่งเร่งเพิ่นสิขึ้นวันที่สี่
โอ้ย โอ้ วันที่สี่บ่
วันที่สี่เดือนธันวาเนี่ย
โดยโดย
เพิ่นเปิดขึ้นใหม่
เฮ็ดเฮ็ดแล้วนี่ก็แม่ขึ้นเลยแมันบ่
เจ้าเจ้าผมว่าห่วงบ่
ห่วมอยู่กับเพิ่นฮอดเพิ่นถึงก็มาห่วมอ้าย
ถามน้องธงแหละน้องธงเป็นเจ้าภาพ
โดยยังสิ
ถามถามข่อยก็บ่
โดยแม่นแม่นแม่นเพราะว่าต้องถามน้องธงอีกทีหนึงไอ้สร้างเลย
ข่อยก็สร้างเนาะ
เพิ่นได้ลูกได้ลูกเพิ่นยังยังอยู่บ่นี่คือบ่ได้ยินเสียงห้อง
ยังอยู่
ยังอยู่บ่ โดย
วันที่สี่นี่ขึ้นแน่นอน
วันที่สี่เนาะ โดยหากติดได้จักแก๊สได้นี่
ประมาณห้า
หาแก๊สบ่
หนึ่งสอง สามสี่ห้าแกะ
หาแก๊สเนาะโอ้ หากระปูแต่ข้างนอกนี่เนาะทางในยังทันเฮ็ดเนาะ
ดูห้าแกะวังแล้วเก้าโมง
โอ
เก้าโมงสิบโมง้ เอาเปิดวันนี่แหละ
มามาบ้านน้องธงแล้วจังมือเลยนี่
สามมื้อนี่
สามมื้อนี่บ่
สามมื้อมามาบริยังฝนตกวันฝนตกมันมื้อ
บ้านนี่ฝนตกเบิดมื้อ
เล่นอยู่ใหญ่ใหญ่ยังก็บ่เห็นได้ได้แต่ตั้งเสาสี่วัน้
แม่นแม่น โอ หากระตั้งเสาเมียนเนาะ
โดยตั้งเสาก็
อันนี้เฮ็ดเสี้ยออกติดตัวนี้
เป็นของนำเงินไทย
โดย
เพราะว่า
หากะ หากะเฮ็ดแล้วเนาะ
สิได้โจก่อนสิได้เล็งเล็ง บนให้แขกขึ้นมานั่งนะ
โดยคำว่าปูตากะโลเรียบร้อยก็แม่นขึ้นในตัวนั้นสั่ง
ขึ้น
ดำเนินต่อเนาะ
กำลัง
โดย
ว่าเล็งเล็งให้มันทันวันที่สี่
โดยวันที่สี่เนาะวันนี้วันที่ยังที่ที่ยังวันที่
วันที่สี่ เก้าเจ็ด
สิบเจ็ดบ่ โอ้ยังอีกประมาณหาหกมื้อเนาะ
โดย
หาหกมื้อ
พอดี พอดีแล้ว
แม่นแม่น <laughs> พอดีแล้วเนาะเฮ็ดไปเลยแล้วก็ได้ไอ้สร้างเฮาสิถ่ายไอ้สร้างตอนไอ้สร้างเฮ็ดเลยนี่เนาะ
ก็เล็งโอ้
เราต้องเร่งเอาเนาะเพราะว่าให้มันแล้วไวเนาะให้ท่านน้องขึ้นเพื่อนเนาะ
เดี๋ยวเพราะว่าให้มันสะอาดสะอ้างแน่
แม่นแม่นแม่น
งานขึ้นเดือนใหม่กับยังก็ บ่แล้ว
ตอนนี้ไอ้สร้างเฮากำลังติดตากะโลพ่อแม่พี่น้องเลย เพิ่นก็หากะแล้วมาติดเอ้ยหากะมาจากบ้านน้องสมัยมาบ้านน้องทงสามมื้อเนาะ หากะติดไปแล้วหาแก๊สเพิ่นว่า ให้ตอนเที่ยงตอนยังท่านได้กินข้าวกินน้ำที่ไอ้สร้าง
โดย
ยังบ่
โดยโดย
โดยได้ยังกินวันนี้นะ
อ่า ก็มีอยู่ของกินของกินทางบ่อต้าเป็นปิ้งปลา
โดย โดยเนาะ
เป็นปิ้งปลาเอามาให้
อ๋อว่าต้าเข้ามาบ่
โดย
อ๋อเข้ามาแต่รถนะบ่
รถเติบแล้วคือสิเป็นมากับแพนเหมือนบ่
เออ มากับแฟนเพิ่นบ่
น่าจะแม่น
โดยแม่นแม่นน่าจะแม่นเนาะ
แต่เสียดายแต่ซันอันจะนางได้บ่ไปนำแฟนเพิ่น
<laughs> สาวนางก็ว่าจิตเพิ่นไปสายเดียวได้เพิ่นบ่ไปกับแฟน โดย
บ่เป็นหยังสาวนางไปกับสาวดานี่แหละ
โดยเนาะตอนนี้ไอ้สร้างเฮาก็กำลังติดตากะโลเนาะแม่พี่น้องเลย เพื่อนน้องทงก็ใกล้สิแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพิ่นว่า
ขออนุญาตขึ้นเบิ่งเนาะ
เบิ่งมันคิด
มาเบิ่งน้องเฮาก่อยปูนเนาะแม่พี่น้องเลย
งามหลายเนาะ
แม่น
แต่ว่าโลนี่นะแบบที่มีแก๊สหนึ่งมีแก๊สหนึ่ง
หกแผ่น
โอ้โห เจ็ดหนึ่งเท่าไหร่เลย
สิก่อยปูนนะบัดนี้บ่
ประมาณ
โอ้
ร้อยแปดสิบบาท
ถอยมาเหยียบแล้วค่ะ
โดย
โอ้ร้อยแปดสิบบาทนะพี่น้อง
คนให้มันเข้ากันก่อนจังก่อยบ่นี่นะ โดยเนาะ
คนเข้ากันแล้วก็เอาน้ำมาใส่
โดย
มาน้ำ
มาน้ำเมี่ยนสักพักหนึ่งบ่
โดย
โดย
เพื่อได้มาเฮ็ดให้ตัวเองมาสนาง รักษาอะไรได้สาวดาพี่น้อง
มาแต่บ้านน้องดาวนะ
โดย
โอ้ มาแต่บ้านเพิ่นก็มาพี่เลยแม่นบ่
โดย
โอ้ เป็นไง หายดีได้แล้ววะ
โดยใครแน่
หายแน่เนาะ
โดย
ดีแล้วก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบัดนี้
โดย
แม่นแม่น โอเคเนาะเฮ็ดงานเด้อเด้อน้องดาวเอ้ยโอ้นี่น้องสลาเฮากำลังค้นปูนอยู่ให้พี่น้องเอ้ยวุดวุดวุดอยู่เพิ่นว่า น้องสลาได้ซะ โดยสบายดีโดย
ปูมันเรือตอนเทพื้น
โอ้เดี๋ยวมันถึกอายน้ำเนาะ
ตอนก้อน
โอ้
เรือตอนก้อนกับโบกตับมันตับไปเลย
ซับไรบ่มันบ่แข็งบ่
แข็ง อ๋อ
มันแข็งมันแข็ง
อ๋อขึ้นเลย
แม่นออกถิ่มแล้วมันแข็งเลย โอ้เนาะเพราะว่ามันแข็งอะซับกับบ่ได้แล้วมันคนไปมันก็เป็นก้อนโคโลโคโลได้นี่ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้น้องทงก็ซื้อต้นไม้มาประรับ เพื่อนประรับซ่านเพื่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นสิเตรียมตัว ขึ้นวันที่สี่ว่าซั่นเนาะเพิ่นสิขึ้นเฮือนมื้อวันที่สี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เพิ่นมาต่อเติมบ้านน้องทงเฮ็ดเฮือนครัวหรือว่าเฮ็ดทางห้องน้ำเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เลยพี่ ผักหญ้าเพิ่นปลูกกันหลายเติบผักหอม ผักหอมน้องทงคือออกหน่อยแท้ผักหอมนี่ฮะ เพิ่นปลูกเตรียมเมียนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคงสิทันในดอกวันที่สี่นี่เนาะ โอ้ย มามื้อนี้บ้านน้องทงก็บ่คิดว่าฝันว่าจะได้พ่อสบุญเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็พ่อสบุญก็ได้โอ้ร่มน้ำสบุญเล็กหน่อยเพิ่นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยโอเคเนาะอันนี้อันนี้น้องของน้องธงบ่
โอ
โดยเนาะซื้อยัง
้
น้องหน้าซื้อยังจ้ะ
นี่นะ
ชื่อละน้อย
น้องละน้อยเนาะ
หน้าน้อย
ผู้แสดงน้องละน้อยผู้นั่นเด้
พี่น้อง แม่น
ลิ้น
ลินน้องลินน้องละ
น้องดินน้องละน้อย
แต่ผู้นี้หันคล้ายๆกับน้องธงอยู่เนาะสองคนเนี่ยแต่ผู้นี้เห็นบ่คือเนาะ
น้อย แม่นพี่น้อง
บ่บ่คือ
อืมบ่คือเลย
น้องธงมีน้องสองคนนี่บ่
ก็มีอยู่เรือนอีก
โอ
มีอีก้สองอยู่เรือน
สองคนมานำพี่สอง
โอ
รวมทั้งหม้ดครบ
อันสี่
สี่คน
เอ้ยน้องละหาคน
หาบ่
บ่น้องน่ะมีน้องน่ะสี่แต่น้องธงน่ะเป็นอ้ายกกแม่นบ่
โดย
โดย
แม่น
แม่นก็เป็นหาคน
อ๋อ เป็นห้าคน
แม่น
มันขึ้นเฮือนขึ้นเฮือนเมื่อใดน้องธง คำว่าแล้วแล้วขึ้นเมื่อใดเฮือนน้องธง
ก็วันที่เท่าใดก็ก็เพิ่นเขียนไว้อยู่แต่ว่าอั่นบ่จื่อปานใดทาง
บ่จื้อบ่
โอ้
ได้
เบิ่งปื้มเนาะ
แต่เพิ่นเขียน
โดย
เบิ่งอยู่มันที่ยัง
ให้
ถึกมือถึกวานมือจบมืองามอยู่บ่
น่าจะถูกเพิ่นเขียนแบบอันนั้นมาเลย
วันที่เท่าใดอ่านดูสาไลวันสิบสองวันที่สี
เดือนสิบสองวันที่สี่
่
ที่สี่แม่นอยู่
กงกับมือสิบเอ็ดค่ำเดือนหนึ่งลาวเนาะเป็นมือ
อืม วันที่สี่นี่ก็
วันอาทิตย์เนาะพี่น้อง
บ่กะ อืมเป็นวันอาทิตย์นี่เด้
บ่แม่น
แม่น
แม่นแม่น
ก็ยังอีกบ่โดนเนาะ
อาทิตย์นี้เดี๋ยวสิมานี่แหละ
แม่นแม่นอาทิตย์สิมา
แม่น
โอ้โห
นี่แหละ
เพราะว่านี่มันนี่มันอาทิตย์เด้สนางไง
เอาวันอาทิตย์หน้าอีก
<laughs> พอดีอาทิตย์หน้าเนาะ
อืม
อีกหกเจ็ดมื้อนะประมาณ
อืม
แม่น
นั่นแหละ
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์สิมานี่แหละ
แม่นแม่น
แม่น
คุยแล้วมาบัดหน้าเดียวอันดีมุกดีใจกับน้องและน้องกับเฮือนกันสิแล้วเลยเด้
ก็ดีมุกดีใจกับน้องเพิ่นเนาะ โดย
โดย
แม่น
เห็นได้น้องทงเฮือนสิแล้วดีใจอยู่บ่
โดย
ดีใจเนาะ
โดย
โดย
สิได้ออกมาอยู่พี่หรือว่ายังอยู่เพื่อนในอยู่
ก็ สิมาอยู่พี่ก็เที่ยวอืมไปเฮ็ดทานอยู่พุ่นน่ะ
อ๋อ้
โอ
เอาน้องนุ่งน้องนุ่งน้องนี่เด้ สิเอามาอยู่น้ำหรือว่าได้ได
น้องนี่ก็แล้วแต่แหล้วเพราะว่ามันเพิ่นสิมาอยู่นำก็แล้วแต่เพิ่นน่ะนะ
โอ
โอ้้อันนี้เอาเพิ่นมาดินน้ำซื้อบ่
โดย
โดยเนาะ ไปได้ละมาหาอ้ายดีใจบ่
ดีใจบ่ได้เรือนใหม่
โดยเนาะ ดีใจบ่เห็นอ้ายทงในเฮือนใหม่เลย ดีใจน้ำอ้ายอยู่บ่ โดยเนาะโอ้ย
โดย
น้องสาลาเฮาก็ได้ดีใจน้ำอ้ายว่าซะ
แม่น เพิ่นก็ยิ้ม <laughs> อารมณ์
ยิ้ม
ยิ้ม
ดีเป็นคนอารมณ์ดี
ยิ้มหวานนะพี่
โดย
เนาะพี่น้องแม่นยิ้มหวานเนาะ
น้องเลย
บ่บ่คือกับอ้ายเนาะ
แม่นบ่คือ
แม่น
บ่อ้ายนี่นะยิ้มหน่อยอ้ายนะแม่
แม่
<laughs>
น
น้องอะยิ้มดีเลย
แม่นพี่น้อง
เคินผู้สาวแล้วก็ยิ้มบ่ดีแล้ว
เลยเนาะ อืมแม่นแม่
เกินไปได้เนาะ
จาก
จะเกินไผ
จะค่อยเป็นผู้สาวนี่นี่ก็เคินเบิดทั้งนั้นนี่ก็ผู้สาวนี่ก็ผู้สาวนี่ก็ผู้สาวหั่นน่ะ
แม่น
ว่าไปเนาะน้องชง
ก็หลายสาวเนาะ
เบาไปสุทีสุแดนดิ
อ่าว่าไปที่ทะเลสารลาก็ได้
แม่น ก็คือเฮือนทางข้างนี่เฮือนอันไผน้องธง
ก็บ่รู้คือกันน่ะมันเพิ่น
ตรงข้างหลังนี่เนาะ
แต่ยังดีได้มีหมู่นะ
แบบเพิ่นมาซื้อแล้วก็เพิ่น
โอ้
สะนางเนาะ
มาเฮ็ดนะ
แม่นถ้าได้ทางนั้นก็สิมาก่อเลยเนาะ
อืม
อืม
น้องธงเพิ่นก็มีหมู่แล้วเนาะบัดนี้
มีหมู่แล้วบัดนี้ เขาก็ สบายได้รบกวนน้องหน่อยหรือว่าได้ได้พอบ่
แม่นรบกวนน้องมาโดนแล้วเนาะคือสิได้ขอตัวเมื่อเลยเนาะพี่น้องบัดนี้
แม่น โดยเนาะก็
โดย
แม่นก็
สิขอตัวเมื่อได้เขาก็รบกวนเพิ่นเฮิงแล้ว
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็มาใกล้แล้วเนาะ
จักสิว่าฮอดเฮือนหรือบ่ได้ไล่หลังมาได้ทางหลังพอ
แม่นจะสิมาฮอดเฮือนแล้วบ่
บ่ฮอดกะ สิได้อาบเมื่อคือเก่าหั้นนะสไลด์เฮ็ดได้เนาะ
แม่น มาบ้านน้องทงสิได้ฝนตกกูเหือว่าได้ <laughs> มาวันก่อนนั่นกับฝนตกมาวันนี้กับฝนตกโอ้
แม่นสไลด์
โดย
ยเนาะคือทงกับฝนตกเนาะมาเวลาขึ้นเฮือนขึ้นซ่านกันกันน้องนุ่งเพิ่นก็ดีใจได้เนาะนางยิ้มนะก้อยล่ะตาผู้ผู้เสียแดง
เฮ็ดตาลอยเนี่ย
ผู้เสียแดงคือตาได้คือง่วงนอนให้ล่ะ <laughs> แม่นเจ้าอยากนอนบ่เหรอ เอ้ยเนาะ มากับไผเนี่ยเจ้าขึ้นรับเอาบ่น้องนี่หรือว่ามาเอง
เพิ่นเพิ่นมาเองเพิ่น
มาเองเพิ่น
โอ้ย่างมาบ่
โดย ขี่รถถีบ
โอ้เห็นขี่รถถีบมากินนี่เด้
ขี่รถถีบอืม้
โอ บ่ได้มามาแต่บ้านพุ่นนะบ้านแต่บ้านแม่น้องทงพุ่นนะมาเองบ่หรือว่าได้
โดยเพิ่นมาเอง
มาเอง
อืม
โดย
โอ้ขี่รถยังมานะ
ขี่รถถีบนั่นแหละ
ขี่รถถีบ
โดย
อ้าวว่าบ่แม่นแต่เขามาเก่าบ่เห็นน้องเลยก็สิงงนะว่าน้องมา
แม่นทางสาวนาง
แม่น
ได้จังใดหั้นนะ
มาก็บ่สู้เห็นน้องเพิ่นเนาะมีแต่ว่าทางน้องเพิ่นว่ามีน้องอยู่แต่บ่เคยเห็น
แม่นแม่น แม่นบ่เคยเห็นหาก็เห็นมื้อนี้แหละ
แม่น
เห็นมื้อนี้มันก็แบบหน้าตาเราก็แตกต่างกันไปอยู่แล้วบ่คือกันปานใดเนาะ
แม่น
โดย
โดย โอ้มีหยังน่ะแพงกันบ่นะอ้าว <laughs> แพงกันแล้วบัดนี้
โดย
โอเคเนาะน้องชงเนาะเดี๋ยวเอื้อก็สิขอตัวเมื่อเลิกคำหน่อยเด้อ
โดย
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 สบายดี
โดยสบาย
สำบายด
สบายด
ดีโดีย
สำบายดีได้อล่ะ
ี สบายดี
โดย นอนค่ะ
รับคลิปนี้สาวไล่ก็จะขอตัวลาเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ่อกับสาวไล่ใหม่เด้อเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสาวไล่เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย โดยสาวไล่ก็จะกล่าวเข้ามาสำบายดี